สบายดีพี่น้องวัสดุสุขคนห้องสุบอนพี่น้องจ๋ามาค่ะมากินข้าวน้ำแม่บ้านพี่น้องจ๋า อันนี้ยำรวมมิตรค่ะยำเส้นแก้วรวมมิตรค่ะแล้วก็มีต้มจืดค่ะ ลาบปลาดุกค่ะไส้กรอกอีสานย่างค่ะ ไส้กรอกหมูนะคะเจ๊แบมค่อยหิวค่ะเขาอยากกินค่ะ ก็เลยซื้อมาค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมาตั้งกล้องกินกันเลยนะคะ มากินกันเลยจ้าน้องแบม
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวกันเลยค่ะ กินไม่เห็นปากนะคะ ตั้งกล้องกินเลยค่ะ สบายดีพี่น้องใจรอบค่ะมาค่ะกินข้าวน้ำว่านะพี่น้องเด้อ ลาบปลาดุกค่ะ ลาบปลาดุกมาจับก่อน เสียบเลย
อืม
ตั้งโทรศัพท์ก่อน
ก็ต้องอะ
จับ อร่อยไหมล่ะ
อืม
ใส่กรอก มาค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวค่ะ
อืม
น้องค่ะ ตื่นดื้อ ลาบปลาแซ่บ
หนูหนูมันเนาะ
อืม
มันจะสม
นี่ยำค่ะยำเส้นแก้วรวมมิตร แต่กรอกหมูน้องแบบ ต้มจืดค่ะ ลาบปลาดุกค่ะ ลาบปลาดุกผักกับเหี่ยวเหี่ยวเอ้า ผักตบเนื้อแบบ ไงไปผักตบมันสิลูกเนาะลูกอาจารย์ใช่ไหมเด้อ เริ่มด้วยผักลวก อาจารย์ใช่ไหมก่อนนะเทศอาจารย์มา เอาแต่ทุ่งหน่อยไปทุ่งแห้งเก็บไว้เด้อทุ่งแห้งมาไว้ มา บุ้งเนี่ยกินในพักเนี่ยเนี่ยก็บอกว่าพักเนี่ย
นี่ก็ไม่ได้กินนะ
อืม กินโดดยอดอันนี้เออนี่เนี่ยมันอันนั้นได้แบบ
อันนี้ปีบ่
อันนี้ยอดอันนี้นะอืมยอดอันนี้นะมัน
ไม่กินปี
ยอดอันนี้มัน ยอดอันนี้นะ มันอันดำใส่ ด่างสารพิษ
ย้อนเนี่ย
ยอดพักไอ้ยังหรอ ลืมชื่อนะวันนี้หมอนสักแจะมันเป็นกระดึนกระดึน มันเป็นอย่างๆจะบ้าเลย ยำรวมมิตรเส้นแก้วของเราฮะอย่างเงี้ยดี กระดื้อกระดื้อดี
แซ่บบ่
แซ่บๆมากๆเลยค่ะ มันขึ้นเขาสองคนค่ะ มันเรากินน้ำจ้ะ ถ้าจะกินยาก็จะหยอดลงไป ว่าปีพอแล้วก็ยังกินเป็นยังจะว่ากิน
ยังบ่ได้ใส่บักกอกแล้วมันอาจจะมันงะ
อืมพอเนาะ
ยังบ่ได้กิน
มันกินได้อะ มันแต่ผมเอาไปอันนั้น คนป่วยผม กินก็ได้ไม่กินก็ได้แล้วแต่
ลองใส่กระปุกก็ยังบ่กิน แม่ก็ยังบ่กิน
อืม แต่คนมันคือคนกันแล้ว มันของเรียนมาเงาแตกเงาแตกค่ะ
กูมาสองมันก็ยากนะ
ใหญ่ๆมากก็หายเองมันหรอก โรคภัยไข้เจ็บก็ได้ ตั้งแต่ด้านซ้ายมือน้ำกินเขาบ่ค่อยได้พี่น้องเลย สองมื้อ สามคืนเด้กินเขาบ่ค่อยลง
เนี่ย
กินน้ำหนักเนาะ
เนี่ย
เราชอบเขาขับแบบเลย อืม ซุ้มนี่ บ่ซุ้มเนาะบ่ซุ้ม
อืมอยากจะรู้ความชอบ
อืม ย่านไม่ได้แล้ว เอาตัวนั้นจะแกงก่อนนะจ๊ะ
แต่จะเป็นคนในค้า
อืม เปลี่ยนบ้านแล้วเนาะ
มันมีแซ่บเขาซื้อมาเป็นตลาด
เออ แซ่บเนาะอืม
แต่ก็
ไส้กรอกอืม เป็นไส้กรอกสดเลยไส้กรอกเขาเฮ็ดเอง
มันเป็นยัง
อืม มันเป็นแหนมมันออกจากเหมือนไส้กรอก เป็นแหนมแหนมหมู ก็ทำแหนมใส่ใส่ อยากเปล่ากินเนี่ย เสียบอืม ยำหกสิบบาทพอกินเนาะ แซ่บ จืดจัด เสียรายเงินวันนะ
สองคน
ตำหู สี่สิบบาท ด้านหน้าห้าสิบบาทเนี่ย มาเที่ยวดีกว่าเนาะ เดี๋ยวสี่สิบบาท
อืม
พอแล้ว แล้วก็ เขาอะไร เป็นยังไง กินน้ำดุกผัดกินน้ำดุกเคย
อันยังกินข้าวไปเสียข้าวเนี่ย เอาว่าอยู่
มันขับแดดนี่เหรอ กินยับ
เอ็นเคยเห็น <laughs> ที่สั่นนะ
อย่างลูกสาว มีโทรศัพท์ใส่ แต่ผู้ว่ามีกิ๊กใหม่ บอกแล้ว อืม อืมส่งไง โอ้ค่ะ เขาจิจัดเด้อ นี่จังแม่นจังสึกถาด เฮ็ดบ้านขึ้นมาโอ้ยบ่แซ่บนั่นล่ะก็เส้นอีเดียนึงมาบ่ เนาะ มากมัน มันเสียมัน เละโพดเนาะ
อ๋อเห็นมันไม่ใช่
เขาก็ลวกใหม่ๆนั่นเขาลวกใหม่ๆย่ำเนาะดิ แต่ลวกนานโพดไปไหมเส้นขึ้นมันเป็นเส้นสดอ่ะนะ มันไปลวกตื้อมันแห้งเละที่บัดนี้ หลาย จ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ขอจบบทเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อจะ กินข้างดังค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะน้องแบม
สวัสดีค่ะ